สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> สวัสดีช่วงเช้าๆด้วยครับผมของวันอาทิตย์วันหยุดครับพี่น้อง เมื่อวานก็ออกอยู่แต่ว่าหันบ่มีคลิปลงหรอกครับผมพี่น้องบ่มีเหตุการณ์หยังตื่นเต้นเลย สภาพอากาศว่านนี่ครึ้มแล้วก็ฝนตกครับผมเมื่อคืนฝนตกจกย่างหนักเลยพี่น้อง วันเสาร์คืนวันเสาร์มื้อนี้เสาร์วันอาทิตย์ครับผม ก็พาพี่พาน้องมาต่อคือเก่าครับครับผมแต่ว่าบินเดียวครับผมมื้อนี้ออกมาผู้เดียว เอานกต่อตัวไม้ออกมาเปิดตัวนะครับเด้อนี่ครับผม เจ้าดอนฮวนครับผมพี่น้องซื้อเพิ่นเจ้าดอนฮวน แต่ว่าเสียมาหาเลาะไซเนี่ยครับผมต้นจานทั้งด้านหลังเนี่ยต้นน้อยๆเตี้ยๆนะครับผม สูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรนี่แหละต้นจานต้นนี้ มีนกป่าขันอยู่นี่อยู่ครับผมแต่ว่าสิขามมาให้บ่ลองเบิ่งครับผมพี่น้อง ติดหนทางดำเลยเด้อครับเด้อนี่รถแล่นอยู่นี่วนๆอยู่นี่ <coughs> ติดทางเลยเอาลุยเลยครับผมก็ไปหาหมองตั้งกล้องตั้งหยังนำกันว่าสิเป็นจังไดครับผมไปรุ่นเจ้าดอนฮวนครับผมสิขันให้บ่ มาเปิดตัวครั้งแรกสิเป็นจังไดครับผม เจ้าดอนฮวนก็ใช้เวลาตั้งหลักอยู่ แป๊บหนึ่งครับผมพี่น้อง เอาเริ่ม ขันเริ่มเรียกแล้วครับผม ผมใส่ต้นน้อยๆต่ำๆไปบ่รู้ว่านกป่าสิออกมาหาบ่เด้อครับเด้อ จักลงยากแหน่จักหน่อยเพราะมันมีต้นไทรครับผมพี่น้องมันเป็นหน้าปังเพิ่นเป็นแปลนเลย นกป่าขันอยู่ด้านขวานะครับผม ลงมาให้บ่ เป็นป่าไผ่อือคือเลย นกป่าออกมาเถียงแล้วเด้อครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่ปลายไผ่ครับผมสูงๆเลย ไกลเลยล่ะ ห่างอยู่ แต่ออกมาเถียงเลยตีตะไลออกมาเลย เอา เจ้าดอนฮวนสิดึงลงมาบ่พี่น้อง สู้ได้ส่ำใด จำว่าใส่ต่ำๆเลยเด้อครับพี่น้องประมาณ จากพื้นขึ้นไปหานั่นก็ประมาณสองเมตรกว่าๆแหละ สามเมตรน่ะไป คันยอมเขาร่วมก็แม่นเรียบร้อยละ ต้นน้อยๆ โอ้ โอ้ย มอไซค์แล่นเข้าไปพาพอดีโอ้ยมันบ่นไปยังป่าปองนั้น เนี่ย โอ้ย ไปแล้วนกป่านี่ซ้ำ โอ้ย เงินเที่ยววืดบ่อยาก บ่นไปปองนั้น โอ้ยมึงเงิดดิ จักไปใช้นะครับนกป่าบัดนี้ โอ้ย นกป่ายังอยู่นะครับพี่น้อง ขยับลงมากลางต้นครับผมขออภัยให้เขา ดอนฮวนกำลังดึงกันอยู่ครับผม อืมนกน้อยครับพี่กวน โอ้ยอย่าพลันก่อนซะหน่อย โอ้ย อย่าพะเนียดลั่นซะหน่อย โอ้ยขันโยนสำนกปลาครับผมพี่น้องจะสิสูได้สำเร็จเด้อ โอ้ยนกปลาขันโยนแล้วครับพี่น้องส่งสิบ่สูแล้ว เนื่องจากอาการ ใหญ่มาหมายที่สองแล้วด้วยครับพี่น้อง หมายแรกนกปลาบ่ชอบสูครับผม ตีตะไลออกมามาเถียงแป๊บนึงแล้วก็ขันโยนหนีสับ แล้วก็ทางคนเที่ยวดูโพดครับผมผมใส่ติดหนทาง ผมว่ามันทางลัดคนสิบ่เที่ยวหรอบ่แม่นเที่ยวดีแท้ๆ เอ้านี่ครับไม้ไหม สภาพไม้ครับผม เลาะน้ำทางน้ำยังไปแล้วครับผมน้ำให้น้ำหน้าไปเลยนกปลาสองตัว มีอยู่ครับผมได้ยินเสียงขันอยู่แต่ทางพี่ก็มีไปเบิบย่างไปเบิ่งต้นมะขามต้นนี้ครับผมน้อยๆนี่ ต่ำๆนี่ ไปลุยครับผมพี่น้อง กำลังตั้งกล้องครับ ถึงแล้วครับผม หันขึ้นไปเหยียบแล้ว บินเข้ามาบ่ทันได้เขาฮอดต้นไอ้บ่ทันได้เขาต้น ที่ไซเลยครับผมลงคอนเลยครับผมบ่ได้จับงานใดเลยลงคอนเพนียเลยพี่น้อง โอ้ย เจ้าดอนว่าจัดแล้วครับพี่น้องเอ้ยเอาแบบด่วนๆเลยนี่ผมกำลังตั้งกล้องอยู่ครับผมยังว่าเทศอย่างอยู่ ก็เฝ้าเต็มที่อยู่ครับผมย่างออกมาห่อนนี่ครับผม นั่นใส่ต้นมะขามต้นนั้นพี่น้อง เหยียบแล้วครับผม เจ้าดอนห้วนจัดแล้ว เบ็บลงใส่ค้อนเลยโอ้ย ตอนแรกว่าสีบินเขาจับอยู่ข้างปลายต้นมะขามบ่บ่บ่จับครับผมแว่ลงใส่ค้อนเลย อุ้ย เอาแต้มแรกมาแล้วครับผมเจ้าดอนห้วน โอ้ย <laughs> เลยบริเห็นสดมันๆเลยพี่น้องเอ้ย ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ ปุ่นเหยียบแล้วเดี๋ยวผมพาไปเอาลงกันครับผม ไปครับพี่น้องโอ้ย เขาก็ย่างหอดรถแล้วก็ นี่ครับผมรถก็จอดไว้นี่ เขาก็ย่างหอดแล้วก็สิกำลังสิตั้งกล้องครับผมพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงเพิ่นนกปลาเรียกเรียกเรียกแล้วก็เจ้า ดอนห้วนเรียกขึ้นแล้วก็คู่ครับผม จังได้ค่อยบินเข้ามาเลย บินเข้ามาเหยียบเลยครับผม บ่ได้เขา งาอื่นเลยลงควันพะเนียดมับบัดนึง แต่สิถือว่าฟุกบ่ก็น่าจะฟุกอยู่ดอกครับผมพี่น้อง ขั้นสินั่นก็สิย่องเจ้าของแล้วว่าเจ้าของใส่เก่งนั่นล่ะ <laughs> เพราะว่านกปลายังบ่ได้เถียงได้โตอิหยังเลยบินเข้ามาเหยียบรถก็แสดงว่าใส่เก่งครับผม <laughs> เนี่ย โอ้ย เพียบเพียบเลยพี่น้องผมตั้งให้พวกโว้ไว้เด้อ ไปต้นมะขามครับผม นั่น นั่นดิดิ้นแล้วหันบอล บบบบบบเลย เอ้ย เอาตื้อมาหอดทุ่งเขียวมาบาดนี้ มันเงิดเด้ ฮะพี่น้อง เอาเดี๋ยวผมเอาลงไม้เบิ้งน้ำกันครับผมเดี๋ยวผมปลดลงไม้เบิ้งน้ำกัน เออ โหดโพดแท้ บ๊อบคนเลย บ๊อบเข้าควันเลย นาน เป็นได มาแล้วครับแต้มแรก แต้มแรกแหกมาน อืม มาแล้วครับผมพี่น้อง เต็มแรงแห่งหมานมาแล้วครับผม ผลงานของเจ้าดอนฮวนครับผม นกต่อตัวไม้นะครับเด้อพี่น้อง นกต่อตัวไม้ครับผมกะ เดี๋ยวสิว่าประวัติให้ฟังหนะครับผมเป็นจังไดก็ได้ เอา ผลไม้เบิ้งน้ำกันก่อนครับผม แป๊บหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาต คุ้มผาเจ้าดอนฮวนก่อน นี่นะครับเด้อ นกเฉลยครับผมพี่น้องนี่ นกเฉลย นี่ เอา เดี๋ยวโอ้ย คุ้มผาเป็นจังน้อยก่อนครับผม เนี่ย อืม นี่ครับผม ออกมาแล้วโอ้ยจะดินจะดินจะดิน โอ้ลงคอนเบ็บหนึ่ง นั่น โอ้ เต็มกำมืออันเนี้ย เป็นนกผูอยู่หรอครับผมพี่น้องเพราะว่าได้ยินเสียงเพิ่นเรียกเพิ่นคู่เพิ่น ตั้งแต่มาหอดแล้ว ส่ง หายอยู่ อืม อืมเกล็ดขา มันบ่อาบน้ำจักเทื่อบ่เดี๋ยวนี้ แข้งขามีแต่ขี้ตุ่มแท้ ข้านอาบน้ำบ่คือจังใด คือมิตรบาทนี่นกปลานี่ เออ เนี่ยออกมาแล้วครับผมพี่น้อง นกปลา นี่ อ๋อนี่ครับผม หน้าตา เฉลยครับผมเบิ้งไล่เบิ้งนั่น นี่ นี่ครับผมฟังนี่ เนี่ย เฉลยแต้มแรก เฉลยแต้มแรกของเจ้าดอนห้วนครับผมพี่น้อง เจ้าดอนห้วนนี่ก็ถือว่าเป็นนกต่อบ่กะ ยังบ่เต็มปากแล้วครับผมพี่น้องก็เป็นนกที่ฝึกปีนี้แหละ ฝึกปีนี้เฉลยเพิ่นก็ ประมาณสิบนี่แหละครับผมพี่น้องสิถือว่าเป็นนกต่อบ่ก็เป็นได้ถือว่าเป็นนกฝึกก็เป็นได้ครับผม ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งแล้วครับผมตอนนี้ เป็นดาวรุ่งอยู่ครับผม นี่ ก็ นำเขามาครับผมพี่น้อง นำเขามาเพราะว่าช่วงนี้ขาดแคลน นกต่อครับผมเจ้านายดาบกะถึงแล้วเขาเนาะครับเนาะ ถ้าอาการดีดีปกติแหละครับผมอาการปกติอยู่อยู่บ้าน ขันเรียกคู่ปกติครับผมหาวอยู่แต่ว่าหันออกป่าจะสิเป็นจังได ก็เลย นำเขาเจ้าดอนห้วนเขามาครับผมพี่น้อง เจ้าดอนฮวนก็ตามที่เห็นแหล้วครับผมเป็นนก ก็ยังบ่ทันได้เข้ามือปานใดครับผมเพราะว่าขึ้นต้นไม้ก็ยังบ่ทันได้จะขันเลย แต่ว่าก็ ใส่เวลาจักหน่อยหนึ่งครับผม คันมีนกป่าก็ไข่เนี่ยอยู่คันบ่มีนกป่าก็จะสิซ่าแหน่จักหน่อยอยู่ครับผม ก็ถือว่ายังบ่ทันได้ขึ้นเต็มร้อยปานใดครับผมพี่น้องเพราะว่าเจ้าของเก่าเพิ่นก็เลี้ยงมาบ่ดีพอสมควรมีแต่ข้าวกับน้ำแล้วไปครับว่าง่ายๆครับผม เพิ่นให้ก็ได้แต่ปานนั้นก็ยังต่อได้ซะเลยอยู่ผมก็งึดอยู่ ก็นำเข้ามายังบ่เฮ็ดหยังครับบางอย่างนี่ ยังบ่ได้ออกอาวุธหยังเลยพี่น้อง เอาฝากติดตามผลงานของเจ้าดอนฮวนนะครับเด้อพี่น้องสิเป็นจังไดในอนาคตต่อไปครับผม สิหมานบ่หมานจังไดก็ได้ ฝากพี่น้องติดตามผลงานเพิ่นไว้ครับผมจำชื่อไว้ดีๆครับผมเจ้าดอนฮวน เสียงกลางลงครับผม นกเสียงกลางลงมีคารมอยู่ <coughs> เอาจังได เอาบ่นี่ สั่นบึนๆแท้ เอาเอา เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะพี่น้อง ก็เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ผม <coughs> กับนกต่อตัวใหม่ครับเจ้าดอนฮวนแล้วก็เฉลยครับผมขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อน สวัสดีครับ